คุณผู้ฟังเคยเห็นเครื่องรางรูปตากลมๆ สีฟ้า น้ำเงินขาว แล้วมีจุดดำตรงกลาง ตามร้านของฝาก เครื่องประดับ หรือแม้แต่ที่คนดังใส่ไหมคะ
ใช่ครับ สัญลักษณ์นั้นเรียกว่านาซาที่ตุรกีกับมาติที่กรีซ จริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่แค่ลายสวยๆ แต่มันคือส่วนหนึ่งของความเชื่อโบราณที่มีอายุกว่า 5,000 ปี ว่าด้วยนัยน์ตาปีศาจหรือ Evil Eye ครับ
5,000 ปีเลยเหรอคะ เก่าแก่ขนาดนั้น แก่นของความเชื่อนี้คืออะไรคะ
หัวใจหลักง่ายมากครับ คือเชื่อว่าสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความอิจฉา สามารถส่งพลังลบหรือคำสาปไปทำร้ายคนอื่นได้ทำให้โชคร้าย เจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตครับ
แค่โดนมองด้วยความอิจฉาเนี่ยนะคะ น่ากลัวมาก แล้วใครมักจะเป็นเหยื่อคะ
ส่วนใหญ่คือกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กทารก หญิงมีครรภ์ปศุสัตว์ หรือแม้แต่ผลผลิตทางการเกษตร อีกกลุ่มก็คือคนที่มีสิ่งดีๆ มากเกินไป เช่น ความงาม ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ พูดง่ายๆ คือ ใครที่โดดเด่นจนไปกระตุ้นความอิจฉา ก็เสี่ยงโดน Evil Eye ครับ ฟัง
ดูคล้ายคำอธิบายว่าทำไมเรื่องซวยๆ เกิดขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันทำหน้าที่เป็นกลไกทางจิตวิทยาและสังคม คลายความสงสัยว่าทำไมสิ่งร้ายๆ ถึงเกิดขึ้นกับคนดีๆ การโทษว่าเป็นเพราะนัยน์ตาปีศาจทำให้เรารู้สึกว่ามันจับต้องและป้องกันได้ครับ
แล้วความเชื่อนี้เริ่มต้นที่ไหนคะ
หลักฐานเก่าแก่ที่สุดพบที่เมโสโปเตเมีย เมืองเทลบรัก อิรักปัจจุบัน มีการค้นพบเทวรูปดวงตาหลายพันชิ้นที่อายุราว 5,000 ปี ส่วนอียิปต์โบราณก็มีดวงตาแห่งฮอรัส Eye of Horus ที่ใช้เป็นเครื่องรางปกป้องสิ่งชั่วร้ายครับ
แล้วมันแพร่กระจายไปทั่วโลกได้ยังไงคะ
ผ่านกรีกและโรมันโบราณครับ ชาวกรีกผูกความเชื่อนี้กับความอิจฉาหรือ Posnos ถึงขั้นมีทฤษฎีว่าดวงตาปล่อยรังสีออกมาเหมือนลูกศรอาบยาพิษที่ทำร้ายคนได้ ส่วนโรมันก็รับไปต่อยอดสร้างเครื่องรางแปลกๆ อย่างฟาสซินัมรูปอวัยวะเพศชาย เชื่อว่าทำให้สายตาร้ายๆ สะดุ้งจนหมดฤทธิ์ <laughs> โอ้โห นี่คือการป้องกันที่ครีเอทีฟสุดๆ
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ
เยอะเลยครับ 1. ตุรกี กรีซ ลูกปัดตาสีฟ้า นาซาบนจูอุ หรือมาติ เชื่อว่าถ้ามันแตกแสดงว่าป้องกันคำสาปสำเร็จแล้ว 2. ตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือ เครื่องรางฮัมซา หรือมือแห่งฟาติมา ฝ่ามือที่มีดวงตาอยู่ตรงกลาง 3. อินเดียปากีสถาน แต้มจุดดำบนหน้าผากเด็ก แขวนพวงมะนาวกับพริก เผาพริกแดงไล่สิ่งชั่วร้าย 4. ลาตินอเมริกา มาลเดโอโช มักทำร้ายทารก ชาวบ้านใช้เชือกแดงหรือพิธีลิมเปีย โดยหมอพื้นบ้านเอาไข่ดิบกลิ้งบนร่างเพื่อดูดพลังลบออก
ฟังดูเหมือนแต่ละที่มีเวอร์ชั่นของตัวเองหมดเลยค่ะ
ถูกต้องครับ แต่ไม่ว่าที่ไหน เด็กเล็กมักถูกมองเป็นเป้าหมายเปราะบางที่สุด จึงมักมีการปกป้องเข้มข้นเสมอ
แล้วในมุมศาสนาล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไง
1. ยูดาย เรียกว่าอายินฮารา เชื่อว่าตาอิจฉาจะกระตุ้นการพิพากษาจากพระเจ้า มีการผูกด้ายแดงไว้ที่ข้อมือ 2. คริสต์พระเยซูเองพูดถึงสายตาชั่วร้ายในพระคัมภีร์ และคติชนคริสต์ก็ผูกกับผีหรือปีศาจ 3. อิสลาม ศาสดามูฮัมหมัด ยืนยันว่า Evil Eye เป็นเรื่องจริง วิธีป้องกันคือการกล่าวมาช้าอัลลอฮ์และการอ่านโองการจากอัลกุรอานครับ
งั้นก็คือแทนที่จะหายไปกับความเชื่อ ศาสนากลับดูดซับเข้ามาแทนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความเชื่อฝังรากลึกมาก จนศาสนาใหญ่ ๆ เลือกตีความใหม่มากกว่าจะลบล้าง
แล้วความเชื่อนี้ในยุคใหม่ที่วิทยาศาสตร์ครองโลก ความเชื่อนี้ยังอยู่จริงหรอคะ
ยังอยู่ครับ แต่ความหมายเปลี่ยนไปบ้าง ปัจจุบันมันกลายเป็นสัญลักษณ์แฟชั่นและจิตวิญญาณ คนดังระดับโลกอย่างคิมคาร์เดเชียน จีจี้ฮาดิด รีฮันน่า ต่างใส่เครื่องประดับ Evil Eye กัน จนจากเดิมที่เป็นของการอิจฉาในหมู่บ้าน กลายมาเป็นเกราะป้องกัน haters บนโลกออนไลน์แทน จากเครื่องรางในไร่นา กลายเป็นเครื่องประดับบนพรมแดงเลยนะคะ <laughs> ใช่ครับ เป็นการพลิกความหมายสุดขั้ว จากสัญลักษณ์ที่เตือนใจให้ไม่โอ้อวดมากเกินไป กลับถูกสวมใส่โดยคนที่โดดเด่นที่สุดในโลก
แต่ไม่ว่าจะตีความแบบไหน มันก็คงสะท้อนความจริงข้อหนึ่งของมนุษย์นะคะ ว่าเรากลัวสายตาอิจฉามาตลอดประวัติศาสตร์
ถูกต้องครับ และไม่ว่าในยุคไหน สายตาที่จ้องมองก็ยังคงมีพลังทางสังคมที่เราทุกคนต้องรับมือ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่หรู สนุกทุกคลิปครับ